รายงานการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายการสอน ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวอุมาพร ศรีโยธี ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนเบทาโกรวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ตอนที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากปัจจุบันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงทำให้ไม่สามารถเปิดการเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้ ดังนั้นจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และ On Demand โดยใช้ช่องทางทางการเรียนการสอนผ่านทางกลุ่มไลน์และใช้สื่อการสอนจาก YouTube คลิปการสอนจากอักษรออนเลิร์น นอกจากนี้ยังได้มีการอัดคลิปสรุปเนื้อหาการสอนให้นักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นป.3 จะมุ่งเน้นในเนื้อหาทักษะการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ซึ่งมีความสอดคล้องกับตัวชี้วัดในสาระการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ สำหรับรายวิชาอื่นๆ จะเน้นการบูรณาการตามความเหมาะสม 2. ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดทำข้อมูลสารสนเทศชั้นเรียน เช่น การสำรวจข้อมูลนักเรียน การจ่ายเงินค่าอาหารกลางวัน การติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองผ่านทางกลุ่มไลน์ จัดทำเอกสารประจำรายวิชา รายงานผลการเรียนประจำวัน 3. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้เข้าอบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังได้นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาผู้เรียน เช่น อบรมหลักสูตรพัฒนาผู้บริหาร ครู สู่การพัฒนาคุณธรรมในสถานศึกษา ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ประจำปีการศึกษา 2564 ได้เข้าร่วมอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียน และสังเคราะห์นวัตกรรมความดี โครงการพัฒนายุวทูตความดี ฝึกจิตอาสา สานต่อปณิธานความดี ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิด-19 ร่วมถอดบทเรียนโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 5 ร่วมกับโรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำตะคอง 4 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 อบรมหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ยุคปกติใหม่ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมมือกับหน่วยงานการประดิษฐ์วิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมการศึกษา ในวันที่ 17-21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 อบรมเชิงปฏิบัติการโรงเรียนปลอดภัยครั้งที่ 2 ของมหาวิทยาลัยมหิดล โครงการ Good Food All กินดีอยู่ดี ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับบริษัทคาตาลิจำกัด และเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรออนไลน์มากกว่า 50 หลักสูตร นอกจากนี้ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากการเข้าร่วมประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้วยโครงงานสู่ความเป็นเลิศ รางวัลครูสอนดี ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 4. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูเวรประจำวันอังคาร หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล ได้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และผ่านการประเมินรอบเอกสารโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 12 ได้รับผิดชอบส่งผลงานกิจกรรม โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับโล่ดีเด่นและเกียรติบัตร ได้รับผิดชอบโรงเรียนคุณธรรม และได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมในระดับ 2 ดาว ได้รับผิดชอบโรงเรียนรักษาศีลห้า ได้สานต่อโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 15 ร่วมกับโรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำตะคอง 4 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ได้รับผิดชอบเป็นครูเจ้าหน้าที่ธนาคารโรงเรียน ได้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมนำสุขห่างไกลอบายมุขใฝ่ดีวิถีพุทธ ได้ร่วมเป็นคณะทำงานและเลขานุการ การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้รับผิดชอบงานโรงเรียนวิถีพุทธของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจของตนเอง เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดถือปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ และของทางโรงเรียน โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน รักษาและใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างคุ้มค่า 2. มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ได้รับมอบหมายในทุกหน้าที่ โดยเมื่อได้รับมอบหมายงาน หรือทำหน้าที่ใดแล้ว ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะทำงานดังกล่าวให้สำเร็จลุล่วง ทันกำหนดเวลาตามที่ได้รับมอบหมาย 3. การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้า รักและเมตตาศิษย์โดยให้ความเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนแก่ศิษย์ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับนักเรียนและผู้ปกครอง 4. การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูของครุสภา มีความศรัทธาต่อวิชาชีพ มีจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ เช่น การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการคือนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ ตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงผลที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียน มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้ได้เต็มศักยภาพ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 5. การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามหลักศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรม ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน เพื่อนร่วมงานและประชาชน ได้ให้ความร่วมมือ ได้ให้คำแนะนำปรึกษาแก่เพื่อนครูตามความเหมาะสม ให้ความช่วยเหลือด้านทุนทรัพย์ สิ่งของกับสังคม ตามโอกาสและความเหมาะสม